อนุทินลั่น ไม่เอาสูตรนายกคนละครึ่ง ไม่ขอเป็นทาสใคร สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงการวิเคราะห์ว่าพรรคภูมิใจไทยอาจได้เสียงมาเป็นอันดับหนึ่งของขั้วรัฐบาลเดิม จะรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเลยหรือไม่นั้น เป็นเพียงการวิเคราะห์ พรรคภูมิใจไทยก็จะเดินไปแบบนี้ ทำนโยบายแบบนี้ เราอาจจะไม่เด่นในเรื่องกระแส แต่เน้นเรื่องสมาชิกที่อยู่ใกล้ชิดชาวบ้าน ใกล้ชิดพื้นที่ ได้รับความเชื่อถือ สมาชิกเหล่านี้ถือเป็นฟันเฟืองของพรรคภูมิใจไทย ในฐานะของผู้สมัครรับเลือกตั้งสส นี่คือการที่พรรคภูมิใจไทยเข้าถึงและสื่อสารกับชาวบ้าน และชาวบ้านก็สื่อสารผ่านสมาชิก เราไม่ทราบว่ากระแสเราแข็งแรงขนาดไหน แต่เรามีสิ่งที่เชื่อมต่อกับประชาชนได้ แม้ถามย้ำว่าพรรคภูมิใจไทยสามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ มีสสมากกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่ชูพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายก หรือพรรคพลังประชารัฐที่ชูพลเอกประวิตรเป็นแคนดิเดตนายก นายอนุทินจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ หรือจะดูบริบททางการเมือง นายอนุทินกล่าวว่า ถ้าพรรคภูมิใจไทยรวมได้เยอะกว่าพรรคอื่นๆ ก็ต้องดูว่าสวจะทำอย่างไร เราก็หวังว่าถ้ารวมได้ สองร้อยห้าสิบ เสียงหรือมากกว่านั้น สวก็คงต้องใช้ดุลพินิจว่าถ้าไม่สนับสนุนพรรคที่ได้คะแนนเกินครึ่งหนึ่งของสภาสวจะตอบพี่น้องประชาชนอย่างไร ตรงนี้อยู่เหนือการควบคุมของพรรคภูมิใจไทย เมื่อถามถึงสูตรคนละครึ่งระหว่างพลเอกประยุทธ์เป็นก่อน สอง ปี และต่อด้วยนายอนุทิน สอง ปี เป็นไปได้หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าตรงนี้ไม่รู้มาจากไหน ตำแหน่งแบบนี้มีทายาททางการเมืองได้หรือ และตนก็ไม่ขอเป็นทายาทใคร จะเป็นอะไรก็ทำด้วยตนเอง และที่สำคัญเราไม่ได้เลือกตั้งหรือแต่งตั้งตัวเอง กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องผ่านมาไม่รู้กี่ด่าน โดยเฉพาะความต้องการของประชาชน ดังนั้นสิ่งที่ดูแล้วไม่เกี่ยวข้องกับทางเดินของเรา เราก็ไม่คิดตอนนี้ คิดแค่ว่านโยบายดีแล้วหรือไม่ ชาวบ้านเชื่อหรือไม่ว่าผู้สมัครแข็งแรง ขยันลงพื้นที่หรือไม่ ตอนนี้คิดแค่นี้ และขอทำตรงนี้ให้ดีที่สุด
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand